ครับ สวัสดีครับ บริษัท Harvester Sales and Service ประเทศไทยจำกัดนะครับผม ก็ ในที่นี้นะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเลื่อยเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากนะครับ โดยเฉพาะเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ แต่ว่าความจำเป็นของตัวเลื่อยโซ่ยนต์เนี่ยคือเราจะต้องให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะอะไหล่นะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับที่เราจะต้อง support อะไหล่ให้ลูกค้าได้นะครับ เพราะว่าเลื่อยเนี่ยเวลาใช้งานไปเนี่ยมันจะสึกหรอนะครับ แต่การสึกหรอเนี่ยเราก็ควรที่จะมีอะไหล่เปลี่ยนด้วยนะครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปของบริษัทของเรานะครับ ว่าทำไมเราถึงจะตั้งบริษัทนี้ขึ้นมานะครับ บริษัท Harvester Sales and Service ประเทศไทยจำกัดนะครับ ภายใต้แบรนด์ของ Harvester นะครับ เราก็ผลิตเป็นแบรนด์ของเราขึ้นมานะครับ ทำให้อะไหล่ของเลื่อยหลายๆรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นของ Stihl บ้างนะครับสองห้าศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ หกหกศูนย์ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงการบริการการ service นะครับ บริษัท Harvester นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ ของเรานี่ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี ห้าสาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสอง ปีนะครับ สิบเอ็ด ปีจะเข้า สิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็ เราก็มาดูกันนะครับว่าความสามารถของเราเนี่ยนะครับ สิบสาม ปีเนี่ยมันจะถึงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ช่างเนี่ยผู้ชำนาญการเนี่ยที่อยู่กับเรามาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาติดต่อได้นะครับ ว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตัวเลื่อยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ช่างแค่ดูบอกอาการช่างนะครับ ช่างก็บอกอะไรแล้วนะครับ ว่าควรที่จะซ่อมตรงไหน ควรที่จะเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ผมเราต้องฝากฝากด้วยนะครับว่า บริการหลังการขายเป็นอะไรที่จะต้องสำคัญมากนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับผมข้อกฎหมายนะครับ การใช้เลื่อย การขออนุญาตใช้เลื่อยนะครับ ความผิดนะครับมันมันเหมือนกับพรบอาวุธปืนนะครับ ถ้าเราทำให้มันถูกซะนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เราก็ใช้แบบสบายใจได้นะครับผม ฝากถึงลูกค้านะครับที่ท่านใดที่สนใจอะไหล่ของบริษัท Harvester นะครับ จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาก็ได้ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้ หรือว่าเว็บเพจก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ขึ้นนะครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะครับ ก็ถ้าจะโทรเข้ามาปรึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ ว่าการขออนุญาตยังไงก็โทรเข้ามาเบอร์ตรงผมก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า นะครับผม ถ้าจะโทรมาถามราคาไม่ต้องโทรนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับผมจำไม่ได้เลยนะครับ บอกตามตรงนะครับ แต่เรื่องข้อกฎหมายยังไง วิธีการขอยังไง การเอกสารที่จะต้องขออนุญาตทางป่าไม้ยังไงนะครับมาปรึกษาได้นะครับ ตลอดนะครับผมด้วยความยินดีนะครับผมขอบคุณครับ